คุณสุภชัยฮะปิดท้ายวันนี้ไปดูกรณีของ EA สักหน่อยก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดเกี่ยวกับมาตรการสนับสนุนแบตเตอรี่
อ่าฮะ
แบบนี้นี่จะบอกได้ว่า
ครับ
กลุ่มที่เกี่ยวข้องกับ EV เนี่ย
อือหือ
ไม่ว่าจะเป็นผู้ผลิตแบตผลิตรถประกอบรถ
ครับ
ขายรถนี่เขาน่าจะมีการไปเจรจา หรือไปทำความเข้าใจกับกระทรวงอุตสาหกรรมแล้วใช่หรือไม่
ถ้าดูแบบนี้น่าจะมีการพูดคุยเจรจากันเสร็จสรรพแล้วมั้ง ถ้าดูแบบนี้นะน่าจะเสร็จสรรพแล้วล่ะว่าจะยังไงต่อไปนะครับ
เพราะก่อนหน้านี้คือต้องบอกว่าบอร์ด EV เนี่ยเขาก็
ครับ
ตั้งท่า นะฮะจะมีการพิจารณาอนุมัติ
ครับ อืม
มาตรการ สนับสนุนโรงแบตเตอรี่
อืม
กันออกมา 2-3 รอบแล้วนะ
อ่าใช่ใช่
แต่รอบล่าสุดเองเนี่ยนะฮะการประชุมก็ต้องถือว่ามีอัน
ครับ
ตกไป
อ่า
เนื่องด้วยปลัดกระทรวงอุตสาหกรรม
อ่าอ่า
ใช่ไหม
ครับ
ที่ว่าไม่เห็นด้วยกับเงื่อนไขในการสนับสนุน
อ่าอ่าอ่านะครับ
เราเลยตั้งเป็นประเด็นว่าเอ๊ะหรืออาจจะเป็นเพราะท่านเจ้ากระทรวง
ครับ อืม
คือคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเนี่ย
ครับ ฮะ
ด้วยประสบการณ์การทำงานการทำธุรกิจของท่านเนี่ยอยู่กับรถสันดาปสัญชาติญี่ปุ่นมาโดยตลอด
ครับ อ่า
ก็เลยอาจจะเล็งไม่เห็น
ครับ
มองไม่ออก
อ่า
ถึงคุณประโยชน์ของ EV
อ่า
แล้วก็มองว่าการไปสนับสนุนนั้นอาจจะไม่เหมาะสม
ครับ
เลยอาจจะมีคำสั่งมาที่ปลัด
อืมเออเออ
หรือเปล่า อันนี้เป็นคำถามที่เราก็โปรยหัวตั้งเป็นประเด็นกันเอาไว้ก่อนหน้านี้แหละนะครับแต่ก็ด้วยรายงานข่าวล่าสุดจากทางกระทรวงการคลังนะครับที่ได้เปิดเผยว่าทางกรมสรรพสามิตเนี่ยอยู่ระหว่างการเตรียมเอกสารรายละเอียด
ครับ อือหือ อืม ครับ
เกี่ยวกับมาตรการสนับสนุนการผลิตแบตเตอรี่เพื่อส่งเสริมให้เกิดฐานการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าอย่างครบวงจรในประเทศไทย
ครับ
พร้อมด้วยรายงานการประชุมครั้งที่ผ่านมานะครับที่จะมีการนำเสนอต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อให้ความเห็นชอบภายในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้
อืม
โดยจะเปิดให้ผู้ประกอบการที่สนใจเข้าร่วมโครงการนะครับได้เข้ามาทำสัญญากับทางกรมสรรพสามิตครับในช่วงเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้ครับ
อืม อืมนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าย้อนความไปเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับเรื่องของการประชุมบอร์ด EV ที่ว่ามีมติออกมาอยู่ 2 เรื่องด้วยกัน 1 ก็คือเรื่องของ ลดภาษีสรรพสามิตแบตเตอรี่นะครับจากเดิมเนี่ยเขาจัดเก็บอยู่ 8% ก็จะเหลือ 1% นะครับอันที่ 2 ก็คือเงินอุดหนุน 24,000 ล้านบาทสำหรับโรงงานแบตเตอรี่อันนี้ก็เป็นมติของบอร์ด EV เมื่อสัปดาห์ก่อนหน้านี้นะครับตอนนี้ก็เหลือกระทรวงการคลังที่เตรียมที่จะนำเข้าครม.ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับเบื้องต้นนะครับพบว่ามีบริษัทสัญชาติไทย2บริษัทนะครับที่มีความพร้อมนะครับ ที่จะเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้นะครับ1ก็คือบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชนหรือว่า EA 2 ก็คือบริษัท Global Power Synergy จำกัดมหาชนหรือว่า GPSC อันนี้ในฐานะโรงผลิตแบตเตอรี่อันนี้ก็จะเข้าไป แน่นอนนะครับว่าร่วมในแง่ของการรับในแง่ของเงินอุดหนุนจากรัฐบาลที่เป็นตัวเลขประมาณ 24,000 ล้านบาทที่อนุมัติเมื่อสัปดาห์ก่อนนั่นเองนะครับ
ส่วนถ้าเป็นกรณีของผู้ประกอบการสัญชาติจีนนะครับก็จะมี Contemporary
ครับ
Amperex Technology
อืม
รวมถึง BYD คุณสุภชัยฮะเขาถือว่าเป็น
อ่า
2 เจ้าใหญ่
ครับ
อย่าง CATL นะฮะตัวของ
อือฮึ
Contemporary Amperex เนี่ยถือว่าเป็นผู้ผลิตแบตเตอรี่ รถยนต์ไฟฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะสำหรับปัจจุบันนี้
อืม อ่าใช่
นะเขาก็มาตั้งฐานผลิต
ครับ
อยู่ที่บ้านเราด้วย
อ่าใช่
นะก็เดี๋ยวดูในส่วนของมาตรการ สนับสนุนนะครับว่าจะมีใครค้านอีกหรือเปล่า
ครับ
เพราะจริงๆต้องถือว่ามาตรการนี้มันมาเกือบจะสุดทางแล้วนะ
<laughs> อือหือ
มันรอแค่บอร์ด EV เคาะ
อ่าบอกข้อแล้วบอกข้อแล้ว
บอร์ด EV เคาะแล้ว
อ่าข้อแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
โอเคแต่หมายขออภัยนะหมายถึงก่อนหน้านี้
อ่าเหมือนก่อนอันนี้
คือมันมาจนแทบจะสุดทางแล้ว
อ่าใช่ใช่โอ้โห
คือมาถึงบอร์ด EV แล้ว
อ่าอ่า
แต่ปลัดอุดเนี่ยเป็นคนค้าน
อ่าใช่ค้านก่อน
ใช่ไหมฮะก็เลยทำให้การประชุมเนี่ยมันต้องเลื่อนออกมา
ใช่
จนล่าสุดเนี่ยบอร์ด EV ก็เคาะแล้ว
อือหือ อ่า
นะเรื่องมันก็จะถูกชงเข้าสู่ครม.
อ่า
พอเข้าครม.
ครับ
แล้วหลังจากนี้แหละฮะที่เราก็คงจะได้เห็นการกระตุ้น
อืม อืม
สนับสนุนกันอย่างจริงๆจังๆ
อ่าถ้าดูว่าครมจะมีค้านอีกหรือเปล่าเนาะ
ไม่รู้สิฮะ
เออเออนะ
ก็ปลัดท่านอยู่ในบอร์ด EV แต่ถ้าในครม.เนี่ย
อ่า เออ
มีคุณสุริยะอยู่ในนั้น
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
เจ้ากระทรวงอุตสาหกรรม
เออใช่ครับ
นะ ก็ทางคลังเนี่ยเขาชงลูกมาเต็มที่แล้ว
อ่าใช่คลังพลังงานนี่เต็มที่เลย
คลังพลังงานมาแล้ว
อ่า
เหลืออุตสาหกรรมยังไม่บ่าย
ใช่ ยังไม่บ่ายยังไม่บ่าย
ยังไม่บ่าย
เออ
นะ
ครับ
โอเคก็เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าเพิ่มเติมอย่างไรเราก็คงได้รีบนำมา รายงานให้ทราบกันต่อไปนะครับสำหรับประเด็นของ EV
อืม
แม่แต่ก็มันก็มีกระแสข่าวที่ออกมานะ
ครับ ครับครับ
จากกระทรวงอุตสาหกรรม
อือหือ
<laughs> บอกว่าท่านปลัดไม่ค่อยพอใจ การนำเสนอข่าว <laughs> ของเราสักเท่าไหร่นัก
เอาละฮะ
เห็นว่าถือคลิปปิ้งข่าวติดมือเลยนะ
โอ้โหอย่างนั้นเลยนะ โอ้โห
คลิปปิ้งข่าวคือที่จะมีการตัดข่
เออ อ่าใช่ตัดแปะข่าว
าวนะฮะ
ครับอืม
ในส่วนที่เกี่ยวข้อง กับท่านหรือกับ
เออ
ส่วนที่ท่านดูแลรับผิดชอบอยู่เนี่ยเห็นว่าถือคลิปปิ้งข่าวติดมือเลย
อือหือ
แล้วดูเหมือนจะไม่ค่อยพอใจการนำเสนอข่าวสักเท่าไหร่
เออเออโอ้
เอ้าก็ว่ากันตาม fact
อ่า เออ
ก็ว่ากันตาม fact เพราะวันนั้นบอร์ด EV อยู่กันครบทั่วหน้า
อ่า อ่าใช่
แต่ท่านมีท่านปลัดคนเดียวเนี่ยแหละที่ดูเหมือนจะค้าน
อ่า อ่าใช่ใช่ใช่นะครับ